สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ครูจะมาเฉลยแบบฝึกทักษะที่หนึ่งนะครับ ที่ครูสอนนักเรียนไปจะมีสองวิธีหลักๆในการหาคำตอบของสมการ วิธีแรกนะก็คือการใช้สมบัติ สมบัติสมมาตรสมบัติการบวก สมบัติการคูณอะไรประมาณนี้นะครับครูจะแสดงให้ดูสักสองข้อ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ย a ลบสี่เท่ากับสิบ เราต้องกำจัดลบสี่ไป เราต้องการกำจัดลบสี่นะ เราก็ใส่บวกสี่เข้ามา เมื่อใส่บวกสี่แล้วเราก็ต้องใส่ทั้งสองข้างของสมการนะครับ ก็ต้องเป็นสิบบวกสี่ด้วย นี่คือสมบัติการบวก บรรทัดต่อไปนะครับ ลบสี่เจอกับบวกสี่เนี่ย มันจะตัดกันนะครับ เหลือศูนย์นะ มันจะเหลือ a ลบศูนย์หรือ a บวกศูนย์ก็แล้วแต่พวกเรานะ แต่สุดท้ายแล้วมันเหลือแค่ a ฝั่งซ้ายเนี่ยนะ เหลือแค่ a นะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นสิบบวกสี่มีค่าเป็นสิบสี่ครับ เสร็จเรียบร้อย มาดูข้อสองครับ ข้อสองเนี่ยก็จะเป็น x บวกห้า ต้องการกำจัดบวกห้านะครับ ให้ใส่ลบห้าเข้าไป ฝั่งขวาก็เหมือนกัน ใส่ฝั่งซ้ายลบห้า ฝั่งขวาก็ต้องใส่ลบห้าเข้าไป เนี่ยประมาณเนี้ย บวกห้าเจอกับลบห้าปุ๊บ มันจะตัดกันเหลือศูนย์นะ เป็น x บวกศูนย์ ก็จะเหลือแค่ x ตัวเดียวครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็น สิบสองลบห้า ก็จะเหลือแค่เจ็ดครับ อ่า เราจะลองตรวจคำตอบดูก็ได้นะ อย่างเช่น เอาข้อสองนี้เลย เราได้ x มีค่าเป็นเจ็ด เราจะตรวจคำตอบนะครับ x บวกห้า เท่ากับสิบสอง แทน x ด้วยเจ็ด ก็จะได้เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสองเนี่ยครับ สมการเป็นจริง อันนี้คือตรวจคำตอบนะครับ ครูทำให้ดูแค่นี้นะ ต่อไปเราจะทำแบบ แบบที่นักเรียนชอบกันก็คือแบบย้ายข้าง เอาปากกาสีเขียว แบบย้ายข้างนะครับ ดูข้อสามนะครับ a เขียนไว้ฝั่งซ้ายเหมือนเดิม แต่ลบสามสิบหกเนี่ย เราจะย้ายไปฝั่งขวา ของเดิมมันมีลบห้าสิบไว้อยู่ เราย้ายลบสามสิบหกมาก็จะเป็นบวกสามสิบหก ฝั่งซ้ายเขียน a ไว้เหมือนเดิม ฝั่งขวามือครับ ลบห้าสิบบวกสามสิบหก ได้เท่าไหร่ นักเรียนต้องสังเกตนะครับ ถ้ามันมีเครื่องหมายแตกต่างกัน อันนี้ความรู้พื้นฐานนะ ความรู้พื้นฐานเครื่องหมายแตกต่างกัน ต้องเอาตัวเลขมาลบกันนะ ก็จะได้ห้าสิบลบกับสามสิบหกก่อน เหลือสิบสี่ใช่ไหม แล้วเราจะมาดูว่ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ เราก็ต้องดูที่ค่า ค่าบวกกับค่าลบของมันอะอะไรมากกว่ากันเนี่ย ค่าลบมีอยู่ห้าสิบ ลบมากกว่า เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องติดลบครับ ได้ลบสิบสี่ ข้อสี่ครับ สิบห้า เท่ากับ d ลบแปด สามข้อที่ผ่านมาก็จะเป็น a อยู่ฝั่งซ้าย แต่ว่าข้อนี้ d อยู่ฝั่งขวา เราก็ทำได้เหมือนกันครับ ก็จะเขียน สิบห้า ของเดิมไว้ฝั่งซ้าย เราจะย้ายลบแปดที่อยู่ฝั่งขวามาไว้ฝั่งซ้ายมือ จากลบแปดก็จะเป็นบวกแปดเท่ากับ d อีกหนึ่งบรรทัดเสร็จแล้วครับ สิบห้าบวกแปด ง่ายๆเลย ยี่สิบสาม เท่ากับ d ข้อต่อไป สิบหก บวก m เท่ากับลบยี่สิบ เขียน m ไว้ซ้ายมือเลยครับ เท่ากับลบยี่สิบ ของเดิมเขียนไว้ สิบหก เนี่ย สิบหก เนี่ย มันไม่มีเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ ให้เรารู้ไว้เลยว่ามันมีค่าเป็นบวก ย้ายมาเมื่อไหร่ มันต้องติดลบครับ เป็นลบสิบหก เพราะฉะนั้นจะได้ m เท่ากับ อ่า เท่ากับเท่าไหร่ ลบยี่สิบ ลบสิบหก ถ้ามันมีเครื่องหมายเหมือนกันนะครับ ให้เราคิดว่ามันเป็นพวกเดียวกัน พวกเดียวกันต้องเอาไปรวมกัน เราก็เอา ยี่สิบ ไปบวกกับ สิบหก เลย ได้ สามสิบหก แล้วพวกเนี้ยมันอยู่จำพวกลบ ก็จะเป็น m เท่ากับลบสามสิบหก ครับ ต่อไปข้อหกนะ y ลบสิบสี่ เท่ากับลบยี่สิบ เราจะย้ายลบสิบสี่ไปเลยนะ y เท่ากับลบยี่สิบ ของเดิม เขียนของใหม่จากลบสิบสี่ก็จะเป็นบวกสิบสี่ อ่า มาเจออีกแล้ว คนละพวกกัน ติดลบกับบวก ถ้ามันอยู่คนละพวกกัน เราต้องเอามันมาลบกัน ลบในใจเลยนะ ยี่สิบ ลบสิบสี่ ก็จะเหลือหก เหลือหกเมื่อไหร่ ปุ๊บ เราก็ต้องมาดูว่า เครื่องหมายเนี่ย มันจะเป็นบวกหรือจะเป็นลบ ลบยี่สิบมากกว่าครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็ยังติดลบอยู่ข้อนี้ จะได้ลบหก ข้อต่อไป a ลบ ลบยี่สิบ ข้อนี้ให้เรามองเป็นเครื่องหมายง่ายๆเลยนะ ทำได้หลายวิธีนะ แต่ครูจะเอาแบบง่ายๆให้เราเข้าใจง่าย a เนี่ย ลบกับลบยี่สิบ ให้เรามองมันเป็น a บวกยี่สิบ ได้เลย มองว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกได้เลยครับ ก็จะได้ a เท่ากับลบยี่สิบ เออ โทษทีครับ ลบสิบสอง แล้วก็ย้ายยี่สิบมาเป็นลบยี่สิบ สุดท้ายแล้ว A จะได้พวกเดียวกันเอาไปบวกกันก็จะเป็น สามสิบสอง แล้วก็ติดลบให้มันแบบนี้ ต่อไปข้อแปด C ลบยี่สิบหก เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็น C เท่ากับ หนึ่งจุดสอง ย้ายลบไปเป็นบวกครับ ลบ ลบยี่สิบหก ย้ายมาเป็นบวก ยี่สิบหก ก็จะได้ C เท่ากับ ยี่สิบหก บวก หนึ่งจุดสอง ครับ ได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง มาที่ข้อเก้า x บวก แปดจุดห้า เท่ากับ สิบจุดสี่ เราย้าย แปดจุดห้า ไปเลยนะครับ x เท่ากับ สิบจุดสี่ ลบ แปดจุดห้า x ก็จะเท่ากับ อ่า ถ้าเป็นนักเรียนทำก็จะเกิดปัญหาแล้วใช่ไหม ต้องมายืมมันอีกใช่ไหมเนี่ย สี่ โดนลบด้วยห้าเนี่ยต้องไปยืม คิดในใจเลยนะ สี่ ยืมไปแล้วเนี่ย มันจะเป็น สิบสี่ นะ ลบออกห้าแล้วเหลือเก้าครับ อยู่ในตำแหน่งทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ไอ้สิบเนี่ยโดนยืมไปแล้วมันเหลือเก้า เพราะฉะนั้นก็แปด นำไปลบกับเก้าเนี่ยนะ เก้าลบแปดก็เหลือหนึ่งครับ ตอบ หนึ่งจุดเก้า ข้อนี้ หรือใครจะมองเป็น หนึ่งร้อยสี่ ลบด้วย แปดสิบห้า ก็ได้นะครับ ก็จะเหลือ สิบเก้า แต่ในที่นี้มันเป็นทศนิยมเราก็ต้องใส่ให้มันมาหนึ่งตำแหน่ง ต่อไปข้อสิบ x เท่ากับ สิบสองจุดสาม นี่ของเดิม เขียนของใหม่คือย้ายจากลบมาเป็นบวก ก็จะเป็นบวกกับ หนึ่งจุดสาม x เท่ากับ สิบสองจุดสาม บวก หนึ่งจุดสาม นะครับ เราก็จะได้เป็น สิบสามจุดหก ต่อไปข้อสิบเอ็ด เขียน y ไว้ฝั่งซ้าย เจ็ดจุดห้า ไว้ของเดิม แล้วก็ย้ายลบ ศูนย์จุดห้า ไปเป็นบวก ศูนย์จุดห้า อันนี้ง่ายมากเลย เจ็ดจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ก็ y เท่ากับ แปด ครับ หรือเราจะคิดในใจก็ได้นะเนี่ย อะไรลบออกแล้ว ลบออก ศูนย์จุดห้า แล้วเหลือ เจ็ดจุดห้า เนี่ย ก็คือ แปด นะครับ อ่า ข้อสิบสอง มาลองตัวแปรอยู่ฝั่งขวามือดูบ้าง d อยู่ขวามือนะครับ เราก็จะย้าย สามจุดสอง มาเลยก็ได้ ลบ ห้าจุดสี่ ของเดิมอยู่ฝั่งซ้าย ย้าย สามจุดสอง มาหาก็ต้องเป็นลบ สามจุดสอง ฝั่งขวาเหลือเท่ากับ d ลบ ห้าจุดสี่ ลบ สามจุดสอง นะครับ พวกเดียวกัน กลุ่มเดียวกันเนี่ย เอามันไปรวมกัน รวมกันก็จะได้เป็น แปดจุดหก แล้วมันคือกลุ่ม กลุ่มไหนพวกไหนก็คือพวกลบ ก็จะได้ แปดจุดหก เท่ากับ d แค่นี้พอเลยนะครับ ข้อต่อไปเขียน x ไว้ฝั่งซ้าย เขียน สี่สิบ ของเดิม เขียนของใหม่คือลบ สี่จุดสองสามหก x เท่ากับ ข้อนี้ครูจะตั้ง ทดให้ดูนะครับ สี่สิบ ลบกับ สี่จุดสองสามหก เนี่ย มันลบไม่ได้ใช่ไหม เราก็ใส่จุดให้มันก่อน จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้เลยนะ มันมีค่าเท่าเดิมนะครับ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กับ สี่สิบ เฉยๆเนี่ย มีค่าเท่ากัน อ่า ต่อไปลบได้แล้ว เอามายืม นี่ยืมทีเดียวเลยนะ เหลือ สามเก้า จุด เก้า นี่ครูยืมแบบรวบรัดให้เลยนะครับ ใครไม่เข้าใจต้องไปลองฝึกเอาดูนะครับ อ่า ยืมใหม่แล้ว เป็นแบบนี้นะ ยืมเสร็จแล้วปุ๊บ สิบลบหก เหลือ สี่ เก้าลบสาม เหลือ หก เก้าลบสอง เหลือ เจ็ด จุด สามสิบเก้า ลบออก สี่ ก็คือ สามสิบห้า ครับ นี่คือคำตอบที่ได้ครับ สามสิบห้าจุดเจ็ดหกสี่ ต่อไปข้อ สิบสี่ ครับ z เท่ากับ สิบหก ย้ายลบสิบสองไปเป็นบวก สิบสอง z เท่ากับ ยี่สิบแปด เสร็จแล้ว ต่อไปข้อ สิบห้า นะครับ เขียน x ไว้ฝั่งซ้าย อันเนี้ย เนี่ย เนี่ย ตัวนี้ ลบ ลบอีกแล้วครับ ลบ ลบอีกแล้ว เราสามารถเขียนแบบนี้ได้เลยนะ ลบ ลบ หนึ่งจุดสามสอง เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสอง เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเขียนบรรทัดใหม่เป็น หนึ่งจุดสามสอง เลยนะ หนึ่งจุดสามสอง อ่า ย้ายลบ หนึ่งจุดสาม มาก็จะเป็นบวก หนึ่งจุดสาม ต่อไป x เท่ากับ ก็บวกกัน บวกกันปกติเลยนะครับ ได้ สองจุดหกสอง อ่า สำหรับใครที่งง ทำไมได้ สองจุดหกสอง ล่ะครับครู เนี่ย หนึ่งจุดสามสอง บวกกับ หนึ่งจุดสาม ถ้ามันไม่มีตัวเลขอะไรเนี่ย ให้เราเติมศูนย์ได้เลย มีค่าเท่าเดิม เติมด้านหลังเนี่ยเท่าเดิมนะครับ ก็จะเป็น เออ เติมด้านหลังของทศนิยมนะ อย่าไปเติมด้านหลังของเนี่ย ถ้าเลขเฉยๆแล้วมาเติมด้านหลังแบบนี้ผิดนะครับ จากหนึ่งกลายเป็นสิบนะ ไม่เอานะ ย้อน เนี่ย ถ้าเราเติมตรงนี้เนี่ย เติมตรงนี้เติมได้ สองจุดหนึ่งจุดสามสอง บวกกับ หนึ่งจุดสามศูนย์ สองบวกศูนย์ได้ สอง สามบวกสามได้ หก แล้วก็จุด แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งได้ สอง เนี่ยครับ ได้คำตอบแล้ว สองจุดหกสอง เท่ากัน ต่อไปข้อสุดท้ายครับ ลบ x ลบแปด ข้อสุดท้ายเนี่ยพิเศษหน่อย ตัวแปรติดลบ ข้อที่ผ่านๆมา สิบห้า ข้อ ตัวแปรไม่ติดลบนะครับ อ่า ลองดู มันก็ทำได้หลายวิธี แต่ครูอยากให้ทำวิธีนี้ก่อน ลบ x เขียนของเดิมไว้ เท่ากับ ลบ ลบยี่สิบสี่ น่าจะคุ้นแล้วนะ เขียนใหม่เลยเป็น ยี่สิบสี่ ลบ x เท่ากับ ยี่สิบสี่ เหลืออะไรยังไม่ได้เขียนก็คือลบแปดนะครับ ย้ายมาอีกฝั่งก็จะเป็นบวกแปด ลบ x เท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกแปด มีค่าเป็น สามสิบสอง อ่าติดปัญหาอีกแล้วเนี่ยนักเรียนหลายคนจะงงตรงนี้ ลบ x เท่ากับ สามสิบสอง ก็จะจบเลย หรือบางคนก็จะตอบ x เท่ากับ สามสิบสอง เลย อันนี้ไม่ถูกนะ ลบ x เนี่ย จริงๆแล้วมันมีค่า เท่ากับ ลบหนึ่ง คูณอยู่กับ x นะครับ แต่เลขหนึ่งเนี่ยเขาไม่นิยมเขียนกัน มันจะซ่อนตัวมันชอบแอบ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาหาคำตอบตัวแปรเราไม่ติดลบครับ มันคือลบ x เนี่ยคือลบหนึ่ง x นะครับ คูณอยู่ x คูณอยู่กับลบหนึ่ง ย้ายไปตรงข้ามกับคูณคือหารครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวใหม่นะครับ เอาปากกาสีแดงแล้วกันนะ เป็น x เท่ากับ สามสิบสอง ส่วนด้วยลบหนึ่งนะครับ มันจะมาแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้ว x มีค่าเท่ากับ ลบสามสิบสองครับ อ่า นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ